พี่ก้าวสวัสดีครับ
เธอนี่นะ
สวัสดีครับ
ก็คือคนที่ทำกาวคือ
โอ้ยทะเลสวยจัง
เธออยู่ไหน
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหน อ่าไม่ อยู่ที่ห่างไกลครับพี่ก้า
อยู่ที่ห่างไกลคืออยู่เกาหลีเหรอ
ใช่กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ครับ
ทำอะไรบางอย่าง ที่เราบอกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วพี่ก้าเดี๋ยวต้องไปทำงานแล้ว
รู้แล้ว
เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้ว
สู้ๆนะ สู้ๆนะ
บ๊ายบาย ครับสวัสดีทุกคนเลยนะไปแล้ว
สู้ๆนะอย่า
ขอกำลังใจหน่อยบ๊ายบายอืม
ชื่อนะ อย่าทำให้
เจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะครับ
ไม่ต้องตั้งใจมากนะนัทไม่ต้องตั้งใจเล่นมากค่อยๆเล่น
อะไรนะ
อะไรนะ
ใช้ inner ใช้ inner รับ
โอเคโอเคขอบคุณสำหรับวิชาที่เก่งกล้าจากอาจารย์กล้าขอบคุณครับครูกล้า love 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 you จุบูจุบู
อย่ากดดันตัวเองเล่นให้สนุก
โอเคโอเคโอเค love you จุ๊บจุ๊บ love you
ครับ